ครับก็จะมาสอนวิธีการตั้งรหัสรุ่น Bermuda นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็น TSA Lock นะครับ ตัว default รหัสเนี่ยจะเป็นตัว 03 ตัวนะครับ วิธีการ set up รหัสเนี่ยก็คือให้เราเปิดกระเป๋าออกมานะครับแล้วก็ดูที่ด้านหลังนะครับ มันจะมีสวิตช์แบบนี้นะครับ สับขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะทำการรีเซ็ตรหัส แล้วทำการหมุนรหัสไปยังรหัสที่เราต้องการ สมมุติว่าผมหมุนไปที่ 13 ตัวแบบนี้นะครับ พอหมุนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็สับสวิตช์กลับคืนมา มันก็จะเป็นการรีเซ็ตรหัสเรียบร้อยละ มาเช็คดูก็คือปุ่มเนี่ยครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะกดได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนที่โหลดเนี่ยผมแนะนำนะครับให้หมุนรหัสไปที่ตัวอื่นที่ไม่ใช่รหัสที่เราตั้งไว้นะครับ เพื่อป้องกันที่จะให้คนอื่นเปิด แล้วก็ป้องกันปัญหาเรื่องของกระเป๋าเนี่ยรหัสเคลื่อนด้วยนะครับ